โรงเรียนโป่งเกลือตำบลดอยลานอำเภอเมืองเชียงรายหยุดการเรียนการสอนสองวันค่ะจะกลับมาเปิดการเรียนการสอนอีกครั้งในวันพุธหลังเกิดเหตุชายอาชีพรับจ้างตัดไม้ทำร้ายครูเวรวันนี้ครูคนอื่นๆยังมาโรงเรียนตามปกติเพราะว่าเป็นห่วงสภาพจิตใจของนักเรียนส่วนอาคารจุดเกิดเหตุยังถูกปิดและยังปรากฏคราบเลือดบริเวณที่เกิดเหตุค่ะ ผู้ต้องหาชายอายุสามสิบแปดปีถูกแจ้งข้อหาสามข้อหาด้วยกันคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับอันตรายสาหัสเสพยาเสพติดและขับขี่รถขณะเสพยาเสพติดเม็ดแอมเฟตามีนซึ่งสองข้อหาแรกนี้ผู้ต้องหารับสารภาพนะคะส่วนข้อหากระทำอนาจารอันนี้ผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธ แต่ว่าพลตำรวจตรีมานพเสนกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายมั่นใจในพยานหลักฐานค่ะโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทำให้เห็นว่าผู้ต้องหามีเจตนาล่วงละเมิดทางเพศและทำร้ายครู
มีคนร้ายนะครับเข้าไปที่โรงเรียนบ้านโป่งเกลือนะครับ แล้วก็เข้าไปทำร้ายร่างกายคุณครูนะครับที่มาเตรียมการเรียนการสอนสอนช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็ ดูแล้วมีเจตนาที่จะ มุ่งหวังเรื่องทางเพศนะครับ น่าจะ ไป หวังที่จะไปข่มขืน แต่คดีนี้เนี่ยพยานหลักฐานค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ว่าผู้ต้องหามีเจตนาที่จะล่วงละเมิดทางเพศ แล้วก็มีเจตนาที่จะทำร้ายร่างกายครูนะครับ ไม่น่าที่ที่จะมีปัญหาในด้านการดำเนินคดีแต่อย่างใดนะครับ
ลองย้อนดูคำให้การของผู้ต้องหานะครับเทียบกับภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจใช้เป็นหลักฐานครับผู้ต้องหาเนี่ยให้การนะครับอ้างว่าถูกครูทำร้ายก่อนก็เลยโมโหแล้วทำร้ายกลับเขาอ้างว่าจะเข้าไปตัดไม้ที่โรงเรียนครับแต่ไปเจอครูอยู่ที่นั่นจังหวะนั้นบังเอิญว่าทำปืนพลาสติกซึ่งเป็นปืนปลอมตกพื้นทำให้ครูนั้นคิดว่าผู้ต้องหาจะทำร้ายร่างกายครับก็เลยเข้ามาแย่งมีดแล้วก็กวัดแกว่งมีดจนมีดนั้นไปถูกใบหน้าของผู้ต้องหาจนบาดเจ็บแล้วก็มีเลือดออก ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าเขาโมโหครับก็เลยทำร้ายครูตามที่ปรากฏในคลิป ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยมีประวัตินะครับเคยก่อคดีข่มขืนกระทำชำเราเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับแล้วก็ถูกจำคุกมาแล้วสองปี
สหพันธ์ครูเชียงรายและประธานสมาพันธ์ครูเชียงรายเขต หนึ่งถึงสี่ เดินทางมาเยี่ยมและให้กำลังใจครูที่บาดเจ็บนะคะและเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทบทวนมาตรการครูเวรประกอบไปด้วย หนึ่ง ยกเลิกให้ครูอยู่เวรเพื่อรักษาความปลอดภัยเพราะนั่นไม่ใช่หน้าที่หลักของครู สอง บรรจุครูที่เป็นพนักงานราชการและครูอัตราจ้างที่ปฏิบัติหน้าที่เกิน สิบ ปีให้ได้รับการบรรจุแต่งตั้งโดยวิธีประเมินผลงานไม่ต้องสอบแข่งขันและ สาม ขอให้จัดสรรตำแหน่งพนักงานราชการในตำแหน่งนักการภารโรงและครูธุรการค่ะ
ก็คือข้อหนึ่งเสนอให้ยกเลิกนะครับให้ครูอยู่เวรรักษาความปลอดภัยนะซึ่งไม่ใช่หน้าที่หลักของครู แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความผิดทางละเมิดกับครูได้นะครับข้อที่สองเสนอให้มีบรรจุพนักงานราชการและอัตราจ้างที่ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนมาแล้วกว่าไม่น้อยสิบปีให้ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ด้วยวิธีการประเมินนะครับโดยไม่ต้องสอบแข่งขันอันที่สามเสนอให้มีการจัดสรรตำแหน่งพนักงานราชการให้กับตำแหน่งนักการภารโรง และครูธุรการเพื่อความก้าวหน้าความมั่นคงในวิชาชีพและสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานครับ
โรงเรียนบ้านโป่งเกลือเนี่ยมีเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับมีครูและผู้อำนวยการรวม สิบเอ็ด คนครับมีนักเรียน หนึ่งร้อยหก คนไม่มีรปภ.แล้วก็นักการภารโรงหนึ่งคนครับทีมข่าวลองตรวจสอบบริเวณโรงเรียนนะครับโรงเรียนเนี่ยมีกล้องวงจรปิดหกตัว แล้วก็จากการสังเกตครับโรงเรียนเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางมีทางเข้าออกมากถึงห้าจุดนะครับเป็นเส้นทางไปไร่นาของชาวบ้านเปิดให้ชาวบ้านเนี่ยเดินเข้าออกแล้วก็สามารถเดินลัดโรงเรียนไปที่บ้านหรือไปไร่นาได้อีกด้านหนึ่งติดกับชุมชนครับไม่มีรั้วทำให้เข้าออกพื้นที่ได้ง่ายครับ
ที่โรงเรียนแห่งนี้มีการจัดเวรโดยแบ่งให้ครูผู้หญิงเข้าเวรตอนกลางวันและครูผู้ชายสามคนเข้าเวรตอนกลางคืนนะคะทำไปทำไมเพื่อป้องกันเหตุลักทรัพย์ค่ะครูที่โรงเรียนเขาบอกแบบนั้นว่าเพื่อป้องกันของหายโจรมาขโมยของอะค่ะหน้าที่และบทบาทของครูเวรคืออะไรทางสหพันธ์ครูเชียงรายอธิบายว่าครูเวรจะทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยทุกอย่างไม่ถึงขั้นเก็บกวาดเป็นเหมือนภารโรงแต่ว่าคล้ายๆกับการมาเฝ้าโรงเรียนและระหว่างที่มาเข้าเวรครูก็จะมาทำบันทึกการสอนแผนการเรียนการสอนไปด้วยนะคะซึ่งเสาร์อาทิตย์ก็จะมีครูเวรเหมือนกัน การอยู่เวรของครูนั้นเป็นไปตามมติครม.เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะเป็นไปเพื่อรักษาความปลอดภัยคุ้มครองสถานที่และทรัพย์สินให้พ้นจากโจรกรรมก่อวินาศกรรมและอัคคีภัยซึ่งสหพันธ์ครูเชียงรายบอกว่าส่วนใหญ่โรงเรียนขนาดเล็กที่มีอยู่กว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน โรงไม่มีนักการภารโรงรักษาความปลอดภัยหน้าที่นี้จึงเป็นหน้าที่ของครูและการจ้างภารโรงก็เป็นโครงการว่าจ้างไม่มีการจ้างเพื่อบรรจุเป็นตำแหน่งงานที่มั่นคงค่ะ